สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมได้นำคณะรัฐมนตรี เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อถวายสัตย์และปฏิญาณตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระผมและคณะรัฐมนตรี จะน้อมนำพระกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ราชการต่อไป ผมขอยืนยันนะครับรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลของประชาชน และทุกท่านในที่นี้ มาวันนี้มาที่นี่ มาเพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทุกคน รัฐบาลนี้เรามีความตั้งใจครับปัญหา มีมากมาย เราจะทำงานอย่างลืมความเหน็ดเหนื่อย ทุกวันทุกนาที เราจะเอาความต้องการ ของพี่น้องประชาชนทุกคนเป็นที่ตั้ง เริ่มจากวันศุกร์นี้เลยเนี่ยครับผมจะลงพื้นที่จะไปขอนแก่นอุดรและหนองคาย เพื่อพูดคุยรับทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนทุกคนเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไป อาทิตย์หน้า วันจันทร์ เราจะมีการแถลงนโยบาย ของรัฐบาล ต่อรัฐสภา รัฐบาลนี้เราจะสร้างความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดิน ในระบอบพระ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ เป็นพระประมุข ด้วยการฟื้นฟูหลักนิติธรรม ที่เข้มแข็งมีประสิทธิภาพโปร่งใส ภายใต้หลักการที่มีส่วนร่วมของประชาชน รัฐบาลจะสร้างโอกาสความเท่าเทียมให้กับประชาชนเพื่อประเทศไทยเปลี่ยนผ่านไปสู่ประเทศที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนในอนาคตครับ ขอบคุณครับ